I control away the pieces that you gave, betray in a way.
Dari pembukaan udah kaget.
Often I'm stuck on my back. How could you do this? We've been through this for a while. Once secure, now she's gone. Holding on, give me back my mind, my thoughts that you're taking, stop me to care. Could you gave me lesson not to go and I, but I already
อดีต beta tester งั้นเหรอ ถ้าเป็นไปได้ช่วยอย่าเอาฉันไปเหมารวมกับพวกกระจอกงอกง่อยแบบนั้นได้ไหม แต่ฉันน่ะไม่เหมือนกับไอ้พวกนั้นหรอกนะ ตอน beta test ฉันน่ะขึ้นไปถึงชั้นสูงๆที่ใครๆก็ขึ้นไปไม่ถึง ที่รู้จัก skill คาตานะของบอสก็เพราะไปสู้กับบอสที่ใช้ดาบคาตานะที่อยู่ชั้นบนๆมาตลอดยังไงล่ะ แถมยังรู้อะไรอีกเยอะแยะเชียวล่ะในระดับที่ไม่ต้องพึ่งพาข้อมูลเลยแล้วนะ ฟังดูเท่ดีนี่ นั่นน่ะ เออสิ ฉันนี่แหละ beater เพราะงั้นหลังจากนี้อย่าเอาฉันไปเหมารวมกับ beta test ซะละ10 วิลดไป 400 งั้นเหรอ นั่นคือ damage สูงสุดที่พวกนาย7คนมีปัญญาทำได้ยังไง เลเวลของฉันคือ 78 มี hit point ทั้งหมด 14,500 มี skill ฟื้นฟูอัตโน